อันนี้เป็น ผ้ากรองฝุ่นครับ จะนำแฟบล่าง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องๆครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม คลิปนี้ โอ้ สบายได้มือนี้ว่าได้ไปงาน <laughs> อยู่บ้านว่างๆอยู่บ้านมีเครื่องซักผ้าป่ะพี่น้อง ใช้งานมาหลายปีไป การใช้งานมาหลายปี สิพาให้เบิ่งกันหนึ่ง ผมใช้มาหลายปีแล้ว หาหกปีแล้ว คิดว่ามันอาจจะมีสิ่งแปลกปลอมอย่างนี้หัน ไปเบิ่งนำกัน ไปพร้อมกันเลยเนาะ ไปกันเลยไปพร้อมกันเลยไปนี่ครับเครื่องรุ่นนี่ครับเครื่องมือบ่มีหยังหลายเลยอุปกรณ์มี ไขควงตัวเดียว ไขควงแบน แบบถังเดียวด้นี่ ยี่ห้อหยังวะ
Panasonic
Panasonic สิบกิโลมันว่า แล้วเบิ่งข้างในถังมันก็ มีน็อตอยู่ตัวหนึงแหละ ในถังซัก ใช้งานมาก็หลายปีแล้วห้าหกปีแล้วล่ะมันเจ็ดปีแล้วบุ ก็เลยว่า ว่า หรือเบิ่งกันหน้าข้างล่างมันเป็นจั่งใดคือจั่งบ่ค่อยอยากหมุนแทบปะนะ เหมือนกันครับ ขั้นตอนแรก ไขควง ยัดลงไปเลย หมุนน็อตออกครับ หมุนง่ายๆบ่ยากจักหน่อยเลย ผมก็บ่เป็นช่างเด้ผมก็เป็นพ่อบ้านนี่ล่ะเป็นพนักงานขับรถนี่แหละ มื้อนี้ว่างอยู่บ้านก็เลยอยากลองเบิ่งว่ามันมีอิหยังข้างล่างนี่ซื่อ ทำทำตาม ความ <laughs> ความคิด น็อตครับ หมุนน็อตออกแล้วก็ เฮ้ย โอ้โห หยิบขึ้นเลยครับ นี่คือสภาพ ที่มีขี้ฝุ่นเกาะ อันนี้ใช้งานหาหกปีเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ใช้งานหนักยังมากมายเลยนี่เพราะว่าซักผ้ากอาทิตย์หนึ่งสองสามเทื่อ ถ้าผู้ใดซักหนักๆกะ อาจสิหลายกว่านี้ แล้วเบิ่งใต้ตูดถังบัดนี้ ใต้ถังซัก ครับ ที่จะได้ระบายนี้สิออก พี่น้อง แล้วจะทำยังไงครับถึงจะออกเนี่ยล้างเหรอ ต้องล้างมันปะครับ โอเคเลยต้องล้างแปรงขัดแปรงถูเลย เปิดน้ำ
อุ้ยสีขาวเอ้าอันนี้มันอีหยังมันน่ะ
เออแหวนห้องเอามา ตัวเฮียล้างซะก่อนนะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยน้อง
เอา
เอาแปรงวะ
เอา อุ้ยมันก็เป็นแห้งๆสิวะ
ก็ต้องแช่ไว้ก่อนวะ อันนี้นางเอกด้วยครับนางเอกกำลังล้างอยู่นางเอก <laughs> นางเอกสั่งครับ
อยู่ในหูนี่มันสิออกอุ้ยแต่ว่า
ลองลองกดฉีดฉีดลงนะ
แต่ว่ามันอ่อนๆหนึ่งเด้อยู่ในหูเนี่ย
มันชุ่มอยู่
เออ แกะอันนั้นมาให้ล้างน้ำแน่
ยังอ่ะ
อันกองไอ้ที่กองขี้ฝุ่นมันนั่นแหม
แกะจังสี่เลยครับมีบังกดให้แกะเขาปั๊บ นี่นี่ เมื่อกดลงไป ดึงออกมาเลยครับ หน้าตากองฝุ่น ต่างเสร็จเท่ากับสิประกอบเขาก็เก้านะครับ แล้วออกทีมเด้อนะเสียเด้
มันเกี่ยวกันอยู่บ่มันบ่หมุน
นี่แหล้วมันก็บ่ บ่น่าจะเกี่ยวกับมืออื่นแต่ว่ามันน่าสิเป็นที่ว่าเราสิซักผ้าให้ได้สะอาดส่ำใดซื่อน่ะมั้ง แม่นบ่ แม่บ้านนางเอก
จักแล้ว
ผ้าก็สิเป็นขนจับหลายไปซั้นแหล้วคัน อันนี้หลาย ฝุ่นหลายน่ะ
ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ
มันได้ล้างปีละเทื่อ
อันนี้
โอ้ยอาทิตย์ละเทื่อก็ว่านะ แต่ว่าปางปีละเทื่อ
เอาปีละเทื่ออีหลี
แล้วในถังนี่แหละ
เอาในถังล้างอยู่นี่ล่ะ เอาจะใส่ยัง
เอาเปิดน้ำน้ำสนะเอาใส่นี่ก็ได้
เอ๊ะมันก็เป็นอันนี้จั่งซี้ เบิ่ง
ก็ลองเอาน้ำยาลงล้างวะ
น้ำยาหยังล่ะ
น้ำยาล้างบ้าน จับมันก็ทางพี่มั้ย ผู้ใดโทรมาวะ
เบิ่งอันนี้มันก็ดำปื้อๆค่ะ เอาเอาใส่ยางใส่สีๆตรงนั้นก่อน ปั่น
นี่มันก็เห็นมันต่อออกอีก เอาจะเอาได้กันแน่คือไรแต่ กดหมุนกดเป็นปันเลย ไม่ตายแล้ว
คุณน่ะ นี่
มันเป็นไขควงอยู่บ่วะเนี่ย หูนี่ไหมหูข้างๆนะ
อืม ก็จะขายกล้องหน่อยไหม
ว่านี่ไหมนี่ไหม
พวกนอตนี่
ใส่น้ำแฟบล้าง ผงซักผ้า เออล้างแล้วสิได้ประมาณนี้แหละครับ ใสๆขาวๆเล็กน้อยเห็นละก็ดูดีเพราะเวลาซักผ้าบ่มีฝุ่นเกาะหลายบ่มีกลิ่น ผ้าดำๆก็สิเป็น ผ้าดำบริสุทธิ์ในบ่มีฝุ่นเกาะ โอเคครับเดี๋ยวประกอบซะเลย ประกอบชิ้นส่วนเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน แล้วก็นี่ใส่แฉกใหญ่หรือว่าแบนใหญ่ก็ได้ ใส่แค่ตัวเดียว โอเคแน่นละ ปั้นแห้งเลย ปั่นให้แห้งไปเลย โอเคพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยภารกิจล้างเครื่องซักผ้า ลองเฮ็ดเบิ่งอยู่บ้านเด้อบ่ได้มีเครื่องซักผ้า ให้เทียบผ้ามันสะอาดขึ้นกว่าเก่า <laughs> เอาครับผมเฮ็ดให้เบิ่ง นำกันตัวนี้แหละครับพาพี่น้องเฮ็ดเบิ่ง อ่าอันนี้ก็ติดตามคลิปต่อๆไปได้ครับเด้อ และคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ